เป็นอะไรที่สดชื่นดีครับ เพราะว่าเยาวชนบ้านเรานี่ไปแข่งกันไปถึงปารีสเลยนะครับ ก็รู้สึกเหมือนกับว่า เป็นเกียรติที่ได้รับมอบหมายมาเพื่อที่จะมาเหมือนมาเผยแพร่ภาพและก็บรรยากาศที่นู่นด้วย เพราะเราได้ไปด้วย ครับผมก็อยากจะขอบคุณทาง Longines ด้วยครับ คือให้โอกาสเราไป โอ้ยตอนนี้หมายถึงว่ามันก็น่ากลัวนิดนึงครับ ก็มีฝนนิดหน่อยออกมาจากสปริง เพราะฉะนั้นก็ผมว่า มันคือเย็นกว่าบ้านเรานิดนึงครับ ตอนนี้แค่นั้นครับ
อืม
ไม่หนาวครับ
ขอที่นู่นมันเป็นพื้นดินใช่ไหมคะพี่
ใช่ผมว่าน้องเขาปรับตัวได้อยู่แล้วเพราะเขาซ้อมทั้งสองสนาม แล้วเขาเล่นได้หมดตะกี้ก็ถามเขาแล้ว แล้วก็ผมว่าเรามีช็อตที่ดีนะ
เออ
เพราะเขาก็เคยชนะมาแล้ว
อืม อืม
แบบเล่นคู่มาเขาก็ชนะมาเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
เคยเห็นฝีมือน้องมาบ้างยังคะพี่หลุย
เห็นก็ไม่เห็นภาพเลยฮะ เราเล่นกับน้องมาแล้วครับ
เออ เออเป็นไงบ้างฝีมือน้อง
2 รุม 1ไงฮะ
<laughs> ก็ยังแพ้
แล้วยังแพ้เขาอยู่อีกอะฮะ
เออ เอออายไหมครับพี่
ครับ เอาแบบตามตรงเหรอฮะก็
เออ
อายครับ
เป็นเพราะว่ากีฬาแบบพี่หลุยอาจจะไม่ถนัดด้วยหรือเปล่าพี่
ความจริงแล้วเป็นผมเคยเล่นตอนเด็กครับ คือเล่นผมก็พวกอะไรที่เป็นแร็กเก็ตนี่มันแบดมินตันไม่ค่อยได้เล่นครับ
อืม
เล่นมีแค่สควอชกับเทนนิส
อืม
แต่ว่าเทนนิสเนี่ยไม่ค่อยได้แตะผมไม่ชอบสควอชมากกว่า
เออ
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเราไปจับเราเหมือนกับว่าเออยังโอเคยังพอตีโดนลูกบ้าง
เออ อืมอืม
<laughs> แล้วก็ตีข้ามเน็ตได้นี่ถือว่าโอเคแล้ว
เออ เอออ่ะฝากนิดนึงละกันครับ ไปส่งแรงใจแรงเชียร์ไปเชียร์น้อง
ครับผมก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยเราเหมือนส่งแรงเชียร์ให้กับน้อง ครับเพราะว่าตอนนี้หมายถึงน้องเขาต้องการกำลังใจให้มากที่สุด
อืม
เราก็ไปเพื่อให้กำลังใจน้องเขาด้วย แล้วก็ผมก็จะนำภาพและก็บรรยากาศทั้งหมดเนี่ยมาให้คนไทยได้ชมกันว่าตกลงว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
แล้วก็อยากจะขอบคุณทาง Men's Fitness ที่ให้โอกาสเราด้วย แล้วก็ทาง Longines ด้วยครับ
อืม
อืม
ค่ะอ่ะพี่หลุยค่ะขออนุญาตถามเลยค่ะเห็น1 สัปดาห์ที่แล้วเห็นโพสต์เหมือนแบบเกี่ยวกับคุณพ่อ
อ๋อครับ
อืม
อ่า อันนั้นมันเป็นความรู้สึกเหมือนอะไรสักอย่างครับคือเหมือนกับมันมีความต้องการที่จะไปหาท่านแล้วก็ไปไหว้แล้วก็เหมือนไปนั่งคุยสักพักหนึ่งครับ
เออ อืม
เป็นวันครบรอบหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับคือวันนั้นแปลกครับคือเหมือน อยากที่จะไปเลยโดยตรงเลยแล้วก็มุ่งหน้าไปเลยถึงแม้ว่าตอนนั้นวันนั้นมันมีธุระที่ต้องทำมันแต่ว่า
อืม อืม
ไม่ก็ตกลงก็เปลี่ยนวันเอาแล้วอะไรเงี้ยครับแต่มันมีความรู้สึกเฉยๆอยู่ที่ซอยคอนแวนต์ครับอยู่ที่
อืม เราไปเจออืม
church ซอยคอนแวนต์ครับ
เครียดเรื่องงานหรือเปล่าคะพี่วันนั้น
ก็อาจจะมีส่วนด้วยแล้วก็เหมือนคิดถึงท่านด้วย แล้วมัน
เออ
เป็นความรู้สึกที่แปลกครับ
มันเจอเหตุการณ์อะไรไหมครับพี่เพราะเห็นเหมือนปกติแบบเราก็ไปหาทุกปีแล้วหรือว่าไง
ความจริงก็ไปหาบ่อยอยู่เหมือนกันมีไปหาเขาบ่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือไม่ได้ถ่ายภาพลง
อืม
Instagram หรืออะไรอย่างนั้น
อืม
แต่อันนี้ก็คืออยากถ่ายอยากให้เราดูไว้เรื่อยๆนะครับก็อยากให้คนรอบข้างเขาให้กำลังใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อช่วงนี้ขาดกำลังใจ
กำลังใจก็มีมันมีแต่ว่ามันตอนนี้มันก็มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้บ้างเราก็พยายามที่จะแก้
อืม อืม
ใช้เวลากับตรงนั้นนานขนาดไหนื่
ไม่เร องส่วนตัวมากกว่าครับ
อืม
ใช้เวลากับตรงนั้นนานแค่ไหนคะวันนั้น
วันนั้น ประมาณไม่นานมากครับ30 นาทีครับที่นั่งอยู่ตรงนั้น
พี่หลุยไปคนเดียว
ไปคนเดียวครับ
อืม
สบายใจขึ้นเยอะครับสบายใจขึ้นเยอะที
พวงมาลัยให้คุณพ่อด้วย
่ได้ไป ใช่ครับ
อืม
พี่หลุยปกติแล้วเวลาไปไหนมาไหน
ไปขออนุญาตคุณพ่อมั้งฮะไปถามว่าเฮ้ยเอาวันนี้โอเค
เออ
ว่าแล้วต้องเข้าเรื่องนี้ ผมว่าแล้วผมว่าแล้วว่าต้องเป็นอะไรไม่ใช่เรื่องนั้น
เออ
ปกติเวลาเราทำงานหรือไปไหนมาไหนเรามีรูปคุณพ่อติดตัวตลอดเวลาไหม
อืม
อ่าติดไว้ใน organizer ครับแต่ว่าในโทรศัพท์มีอยู่ตลอดครับ
อืมแสดงว่าทุกครั้งที่เราไม่สบายใจก็ดูจากตรงนั้น
อืม
ใช่ครับเราก็ดูภาพเด็กๆตั้งแต่เด็กตอนนี้ผมก็ยังมีอยู่เหมือนกันมันก็เลย
ครบรอบอะไรวันไหน
อะไรนะครับ
ครบรอบคุณพ่อวันไหน
อ่า ผมว่าน่าจะเป็น July นะครับ July วัน23มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
จะทำอะไร
อืม
ทำบุญหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ่า อันนี้ความจริงแล้วเขาก็เป็นคริสเตียนด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เติบโตอยู่ที่นี่แล้วเราก็เป็นพุทธอยู่ในส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าเราก็สามารถได้ทั้งคู่เพราะว่าเราก็ถือว่าทุกศาสนาเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นคนดีผมว่ามันก็ไม่ได้คาบเกี่ยวอะไรกัน
อืม อืม
แล้วก็ คือผมว่ามันเป็นการระบายเป็นการระบายของเรามากกว่าเราสามารถที่จะไปหาท่านได้อยู่แล้ว
อืม จริงๆพอเราลงไปแล้วคนรอบข้างเป็นห่วงไหมคะเห็นแบบเราเหมือนแบบอาจจะแบบเครียดอะไรแล้วต้องไปหาคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ว่ายังไงบ้าง
อ่า มันก็ความเครียดมีไหมมันมีครับ
อืม
มันยอมรับว่ามีครับแล้วก็เป็น
อืม
ไม่ มันเหมือนกับถ้าบางครั้งเราหาทางออกไม่ได้เนี่ยในทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็คือเราต้องวางปัญหา
อืม
ด้วยการวางปัญหาเนี่ยเราต้องปลดปล่อย
อืม
แล้วเหมือนกับว่าท่านเป็นคนเดียวที่เหมือนเราสามารถคุยและปลดปล่อยได้และให้เขารู้ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็
อืม
แค่ถ้าเขาส่งกำลังใจได้ก็ดีครับ
อย่างพี่นุ่น
คนรอบข้างให้กำลังใจเยอะไหมคะช่วงนั้น
ให้ครับให้ครับให้ครับนุ่นเขาก็ให้อยู่ตลอดครับ
อืมอย่างพี่นุ่นมาถามไหมครับว่าเป็นเรื่องอะไรยังไง
เออเรื่อง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีแต่ว่าเขาก็จะเงียบๆหน่อยๆคือแบบยังไม่รอให้เราพูดหรือให้เราคุยหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
แล้วเขาเป็นคนแบบค่อนข้างไม่ค่อยเซ้าซี้เท่าไร
ไม่ครับไม่ครับเขารอเหมือนกับ รอเราพร้อมเพราะว่าถ้าคนที่แบบมีปัญหาและอยากระบายหรือว่าต้องการที่จะพูดอะไรสักอย่างเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะพูดเอง
อืม
เหมือนเขารอให้เราพูดให้เราระบาย
ใช่ครับใช่แต่ปัญหาเราก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น
อืมโอเคขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ